สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุรพัฒน์ บัวเผื่อน
สวัสดีครับ ผมนายบัณฑิต ศรีคำ วันนี้จะมานำเสนอใบงานที่สิบ หนึ่ง เมื่อนำวัตถุวางบนตำแหน่งขวาสุดของสายพานหลอด หลอด พี แอล หนึ่ง ทำงาน สอง กดสวิตช์หนึ่ง ทำให้สายพานนำวัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้าย สาม วัตถุเคลื่อนที่ไปถึงตำแหน่งซ้ายสุดหลอด หลอด พี แอล สอง ทำงาน หยุดการทำงาน สอง วินาที แสดงนำจำนวนหนึ่งรอบที่ เอช เอ็ม ไอ สี่ เมื่อหยุดการทำงานครบตามเวลาวัตถุเคลื่อนที่กลับไปทางขวาสุด ห้า วัตถุเคลื่อนจำนวนสามรอบ หยุดการทำงานหลอด พี แอล สาม ทำงาน หก กดสวิตช์ที่สองหยุดการทำงานของคอนเวเยอร์ การนับจำนวนแสดงค่าเป็นศูนย์ วัตถุเคลื่อนที่กลับตำแหน่งขวาสุด ขอบคุณครับ